ลุงมนุษย์ถ้ำคนนี้โผล่มาอีกแล้ว บอกว่า อีหมาบ้านนอก เขาปล่อยออกจากโซ่ ได้เข้าไปเมืองกรุง เมืองฆาตกรรมดีใจปานหมาได้เห็นกองขี้นะ โอ้ย มนุษย์ถ้ำโผล่มาอีกแล้ว ว่าปล่อยออกจากถ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ปล่อยออกจากถ้ำแนวใดสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศปานนี้นะทุกคน มื้อนี้จะมากับน้องสมศรีเนาะ
มื้อนี้น้องสมศรีมาออกกล้องนำเนาะเป็นนำข่าวดีมาบอกแพรว่าอะเป็นจังไดข่าวดีหยังอีหล่ะอะสวัสดีงามๆก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้ามาพบมาพ้อกับน้องแพรวาและในฐานะเป็นแรงงานลาวอยู่ในไทยนะคะ พี่น้องค่ะทีมงานแม่บ้านเฮาเนาะ
แม่น
เป็นจังไดได้ลืมเป็นจังไดได้ข่าวว่าแม่บ้านสิได้ไปเที่ยวเกาหลีหรือหยังหรือหรือไส
<laughs> โอ้ยญี่ปุ่นนะ
ได้สิได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่ติแม่นาลีติ
แม่น อาทิตย์หน้า
อติละน้องสมศรีสิได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยซะมาใจดีแท้เจ้านายก็ได้ค่าห้องหลายปานใดอีหลาค่าตั๋วเครื่องบินฮู้พอฮู้อยู่บ่
ค่าห้องก็ค่าตั๋วประมาณหมื่นสี่ค่าห้องประมาณไปนำกันห้าคนสี่หมื่นกว่า
ค่าห้องไปนำกันห้าคนสี่หมื่นกว่า
แม่น
ป๊าดติโถค่าตั๋วอีก
ค่ารถไฟอีก
หมื่น หมื่นสี่ค่ารถไฟอีกหลายปานใดพอฮู้อยู่บ่ค่ารถไฟน่ะ
ประมาณสี่พัน
ค่ารถไฟคนหนึ่งอะนะ
อืม
คนหนึ่งสี่พันป๊า เกือบแสน <laughs> ดีใจแทนสมศรีจัง <laughs> เอาหิมะมาฝากเอื้อยนี่เด้ออีหล่า
ย้านบ่มี <laughs>
อย่า บ่ได้ไปเมืองหิมะ
แม่น
เอาอิหยังก็ได้นะมาฝากของญี่ปุ่น
เอาวิว
เอาวิวเอออย่าลืมเอาวิวมาฝากแน่อยากไปเด้ <laughs> ตื่นเต้นแฮงบ่
ตื่นเต้น
เนาะอายุส่ำนี้เอ้ยได้ไปเที่ยวต่างประเทศพี่น้องเอ้ยดีใจแทนน้องสมศรีเนาะดีใจแฮงบ่อีหล่ะ
ดีใจ <laughs> ย้านบ่ผ่านจนเครียด
ย้านบ่ผ่านจนเครียด พี่น้องคะน้องสมศรีเพิ่นตื่นเต้นแฮงเนาะเพิ่นอยากไปและหันย้านบ่ผ่านบ่ย้านบ่ผ่านแบบตมเนาะแต่ว่าเฮาแบบเพราะว่าไปไปญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าไปยากเติบเนาะเลยย้านบ่ผ่าน
แม่น
เพราะว่าเราเป็น
อิหยังเราก็ แม่น ถ้าเป็น
เป็นแนวใดคือย้านบ่ผ่านในความคิด
หือ มันเป็นคนลาวเดะ ส่วนมากคนลาวเขาสิบ่ได้
สิบ่ได้ไป
เออ
แม่น
ส่วนน้อยหั้นนะ
อ่าส่วนส่วนส่วนน้อยสิบ่ได้ไปเนาะ
อืม
แต่ว่าเรามีบัตรถูกต้องตามกฎหมายเบิดเนาะในการเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
เออ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาว่าผ่านง่ายอยู่ เขาว่า
ผ่านง่ายอยู่เนาะ
อืม โอ้โฮ ไปต้อง <laughs> ต้องไปเจอกับด่าน
ต้องไปเจอในด่านตมเนาะ
เออ
ตมสิได้นั่งเครื่องบินเอ้ยมันบ่ได้นั่งรถได้ล่ะนั่งเครื่องบินได้นี่ <laughs> เป็นจังได๋ตื่นเต้นบ่เนาะ
ตื่นเต้นแล้วเนาะ
บัดไปแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยเด้อ
เออ
พี่น้องยังบ่ทันได้ไปโซกันเหลืองไปเล่ามาเล่าให้ฟัง
เนาะ
อาทิตย์หน้าอันนี้ก็ไปตัดผมมาใหม่บ่นี่
แม่น
โอ้ย
ถ้าเราแต่งหน้า
ทันได้แต่งหน้ายังงามปานนี้เนาะ
กล่อง
หน้าเพิ่นก็ขาวๆเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าน้องสมศรีหน้าขาวๆทันได้แต่งหน้าโอ้ยแพงเนาะ
อืม
แพง
ค่าห้องกันเนาะ
อืมค่าห้องแพงถือว่าโชคดีดีใจแฮงบ่
ดีใจแล้วเนาะบ่คิดว่ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ก็ยังดีหลายนี่ได้เห็นฮอดต่างประเทศ
อีหยังก่อนนะเว้าใหม่ดู
มาอยู่ไทยก็ยังดีแล้วว่ะ
อ๋อ
มาเห็นประเทศไทยว่าบ้านเมืองเขาเป็นจังไดอันนี้ไปฮอดอืม
ต่างประเทศเนาะ
อืมบ่เคยขึ้น
เครื่องบิน
แม่นบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
สมมุติว่าเฮาสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าน้องบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่น้องคิดว่า ในชีวิตนี่น้องสิได้ไปต่างประเทศบ่
บ่ได้ไปมันแพง
เคยคิดบ่
หึ
บ่เคยคิดเคยคิดอยู่บ่ว่าสมมุติว่าเฮาบ่ได้มาเฮ็ดงานในไทยนี่เฮาเคยคิดบ่ว่าเฮาสิได้ไปประเทศอื่น
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
อืมก็สิเอาเงินมาแต่ไส
จักสิเอาเงินมาแต่ไสแต่ว่าตอนที่ว่าอ่าน้องสมศรีได้เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนี่ก็รู้สึกดีแหละแม่นบ่
แม่นรู้สึก
รู้สึกว่าโชคดีแล้ว ที่ได้เข้ามาทำงานในไทยบ่
แม่น
แต่บัดนี้เจ้านายก็แฮ่งเมตตาอีกเนาะพาไปเที่ยวต่างประเทศ เจ้านายของน้องสมศรีก็คือคือไผนะ
คุณพี่แก้ม
คุณพี่เกม คุณแม่เพ็ญที่ซื้อกระเป๋าให้น้องแพรวานั่นแหละพี่น้องค่ะที่เพิ่นซื้อกระเป๋าให้น้องแพรวานั่นแหละที่น้องแพรวารีวิวกระเป๋าเนาะนั่นแหละเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่น้องสมศรีเพิ่นก็พาไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> ของขวัญปีใหม่แพรวาก็แต่กระเป๋าพี่น้องเอ้ยโอ้ยรวมแล้วนี่ลำเบิดหลายหมื่นเนาะ
ได้
มีหยังอยากบอกเจ้านายบ่เจ้านายใจดีแนวนี้
เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนทีละ
เราอีหยังล่ะเราความรู้สึกบ่หรือว่าเราอีหยัง
เออความรู้สึกตอนยังน้อย
อืมอืม
เป็นคนมักแบบต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วก็หัวตอนเนาะมักแบบเบิ่งพวกต่างประเทศนะ
อ๋อมักคือตอนยังน้อยมีความฝันว่า มีความฝันแล้วก็มีความมักที่ว่าเบิ่งอ่าคนต่างประเทศอ่าประเทศอีหยังล่ะอีหลามัก
แม่น เกาหลีจีน
เกาหลีจีนญี่ปุ่นโอ้ยสมปรารถนาเลยได้นี่
ญี่ปุ่น
<laughs> สมปรารถนาเลยหนึ่งขอคือญี่ปุ่นอืมเพิ่นได้ไปญี่ปุ่น
แม่น
อืมเอาเรามาที่ละบัดนี้
แค่นี้ละ
แค่นี้นะ ตอนยังน้อยอะมีความ
มัก
มีความมัก
แม่นมักประเทศเขาแม่น
แล้วก็มีความฝัน ว่าสักวันหนึ่งคือเว้าง่ายๆก็คือมีความฝันว่าโอ้อยากไปเด้อยากไปฝันซื่อๆแต่ที่นี่เป็นแนวใดความฝันใกล้สิเป็นจริงยัง
ฝันซื่อ แม่น เป็นจริงแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นแทนน้องสมศรีพี่น้องเอ้ยเนาะโชคดีแฮงอีหลี เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
ฮะ
นอกจากความฝันเป็นจริงแล้ว
ก็ดีใจบ่คิดว่ามันสิเป็นจริง
และถามความรู้สึกที่หลายๆคนเว้าว่าการที่เรามาเฮ็ดงานในไทยนี่คนไทยเพิ่นแนมเบิ่งเราเป็นขี้ข้อยขี้ข้าในความคิดน้องสมศรีเป็นแนวนั้นบ่
บ่
เป็นจั่งใดล่ะ
เอาจั่งใด
ถามวัยรุ่นคนใหม่ความรู้สึกของน้อง
ก็ดี
ดีบ่
แม่น
ดีจนบ่คาดคิดเลยบ่
แม่น
บอกง่ายๆคือว่าดีจนบ่คิดว่าเราในชีวิตเราสิมาพ้อคนดีแบบนี้เนาะเว้าตรงๆซะพี่น้องเอ้ย
หือ แม่น มาครั้งแรก
มาครั้งแรกมาประเทศไทยครั้งแรกเนาะดีจนบ่คิดว่าสิดีขนาดนี้เอาจริงๆนะถือว่าโชคดีแฮงอีหลีนี่แหละแพรวาก็ดีใจแฮงนะพี่น้องที่เห็นแบบว่าอ่าน้องๆที่แพรวาเอามาเฮ็ดงานนำประสบผลสำเร็จเนาะในการเฮ็ดงานและก็ในการใช้ชีวิตถือว่าเป็นความที่โชคดีแหละเห็นก็ดีใจนำนะดีใจแฮงอีหลีเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นหยังคือดีใจเพราะว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะเป็นคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันแท้ๆพี่น้องเอ้ยแพรวานี่แพรวารู้สึกแบบดีใจแฮงรู้สึกภูมิภูมิใจบ่ในตัวเอื้อย
แม่น <laughs> ภูมิใจเลยเนาะ หางานให้มาเจอคนดี
แม่นภูมิใจเนาะนั่นแหละ
แม่น
เวลาที่เห็นหลายๆคนที่เขาแบบอันนี้เว้าถึงแพรวาพี่น้องก็รู้สึกแบบภูมิใจเนาะเพราะว่าแพรวาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบสู้ชีวิตในไทยพี่น้องเอ้ยแล้วก็การที่เราได้ให้คนอื่นมาเฮ็ดงานนำหรือว่าญาติพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนาะได้มาประสบผลสำเร็จอยู่ในเมืองไทยนี่ก็ถือว่าแพรวาบ่สูญบ่บ่สูญเปล่าพี่น้องจากการที่แบบว่าแพรวาชื่นชมคนไทยแล้วก็ชื่นชมประเทศไทยก็แสดงว่าประสบอ่าผลสำเร็จเนาะอีหล่าเนาะนี่ล่ะก็ถือว่าโชคดีของน้องสมศรีนำนะทุกคนที่ได้มาพ้ออ่าคนคนดีๆคือพี่เกมแล้วก็คุณแม่เพ็ญเนาะแล้วก็คุณพี่แก้มเว้าง่ายๆคือมีแต่คนเนาะนั่นล่ะถึงขนาดอันนั้นเจ้านายน้องแพรวายังชมน้องสมศรีเลย
แม่น แม่น แม่น
<laughs> ตัวน้อยๆแต่ว่าขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยก็คือกันกับแพรวานี่แหละแพรวาก็ไปเลยบ่ได้อยู่เนาะนั่นล่ะมีหยังอีกบ่สิอยากเว้า <laughs> เว้าฝากฝากบอกประเทศไทยและคนไทยโดยเฉพาะคุณพี่เกมแม่เพ็ญเนาะดีใจแฮงนั่นเนาะ
ดีใจแล้วเนาะ
ความรู้สึก
ดีใจที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ เจ้านายก็ดี เจ้านายเลาก็รัก พาไปไสเลาก็ไป อยากกินหยังเลาก็ซื้อมาให้
แม่นอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
แม่น
กินข้าวนี่กินนั่งกินกับเจ้านาย
แม่น
น้องสมศรีนี่พี่น้องแค่ว่าสิเว้าตรงๆเด้อน้องสมศรีเนี่ยเวลาที่นั่งกินข้าวเนี่ยนั่งกินกับเจ้านายนะเจ้านายก็นั่งคุณแม่เพ็ญนั่งกินกิน
กินด้วยกันสองคน <laughs>
กินด้วยกันสองคนกินแล้วก็นั่งกินแบบว่าเหมือนกับว่าคนอยู่บ้านอ่าคนอยู่ที่ต่างจังหวัดนะพี่น้องคะนั่งกินข้าวอ้อมผ้ากันน่ะกินแบบนั้นเลยนะ เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ถือโตมากๆอืม
เมื่อก่อนเพิ่นบ่กินปลาแดกปลาร้า
แต่ก่อนบ่กินปลาร้าบ่กินปลาแดก พอมีลูกน้องเป็นคนลาวแล้ว <laughs> ขืนไงจัดการ
กินได้แต่กี้ตำตำบักหุ่งแยกแยกจานกันแล้วเพิ่นกินอันนี้ปลาแดกบ่ได้
กินได้ ปัจจุบันนี้
กินได้ <laughs> กินจานเดียวกัน
กินได้ <laughs> กินจานเดียวกัน กินส้มตำจานเดียวกัน
แม่น
<laughs> ลูกน้องคนลาวเฮ็ดให้เจ้านายคนไทยกินปลาร้า สุดยอดแล้วทุกคน แสดงว่าฝีมือนี้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ฮะ <laughs> เผ็ด
เพชร โอ้ย บอกไปนำหัวไปนำนะคะเนาะเพราะว่าดีใจเนาะ
แม่น
มีความสุขพี่น้องเอ้ยมีความสุขแฮงอีหลีเพราะว่าก็เห็นน้องสมศรีไปเที่ยวต่างประเทศก็แฮ่งดีเลยอย่าลืมนะอีหล่าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ด้วยนะ
ได้
เก็บให้ละเอียดยิบเลยนะเออตรงนี้คือรถไฟนะอ่า ตรงนี้คือห้องน้ำนะอยากเห็นห้องน้ำญี่ปุ่นด้วย
รีวิวห้องก่อนนะ
เออรีวิว <laughs> ญี่ปุ่นว่ามันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
น้องสมศรีมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนี่หลายปานใดน้อยๆล่ะเนาะได้จักปีหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเว้ากันนะพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้เราก็สิมาเว้าถึงเรื่องการที่แบบว่า อ่า ดีใจที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ
แม่น
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขอบคุณเจ้านาย
ขอบคุณเจ้านายอ่ะขอบคุณเจ้านายคลิปนี้
ขอบคุณเจ้านายที่เอ็นดูเมตตานะคะ
แม่น
ขอให้เจ้านายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้ขอให้ประสบผลสำเร็จ
แม่น แม่นรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
บัด แม่นขอให้ธุรกิจปังๆร่ำๆรวยๆขึ้นไป
แม่น แม่นสุขภาพเพิ่นเนาะ
สุขภาพแข็งแรงแม่นเดินทางไปไสก็ขอให้
โชคดีตลอดเนาะ แม่น มีหยังที่
คล่องแคล่วปลอดภัย
แม่นและสิ่งที่น้องอยากตอบแทนเจ้านายมีหยังล่ะบัดสิ่งที่อยากจะตอบแทนเจ้านาย
ฮะ ก็สิตั้งใจเฮ็ดงาน
นั่นนี่แหละ <laughs> เนาะตั้งใจเฮ็ดงานเด้ออีหล่าเด้อสู้ๆโอเค พี่น้องคะเดี๋ยว อี พี สองเรามาพ้อกันใหม่เนาะแพรวามีเรื่องอยากจะถามน้องสมศรีว่าหลังจากที่เพิ่นได้มาอยู่ไทยนี่ว่า สามารถเฮ็ดอิหยังแหน่ให้พ่อกับแม่นะคะ พี่น้องเนาะคลิปนี้เราก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ